มาใน multi แรกเลยนะครับ โอ้ แบบนี้ อือหือ step แรกก็มี เอส เอส อาร์ มาเลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีตู้ juventus เข้ามานะครับ เหล่านักเตะมาพร้อมกับชุดของ juventus Official Kit เลยนะครับ เราไปชมตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพูดถึง skill และก็ ability ของ Hyuga Kojiro แค่คนเดียวนะครับ เพราะอะไรนั่นเหรอ ก็เพราะเขาเป็นเพื่อนของพระเอกยังไงล่ะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชาเรามาดูรายละเอียดของตู้นี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ตู้นี้ใจดีมากๆเลยนะครับ มีการการันตี เอส อาร์ ถึง สอง multi ด้วยกันนะครับ คือใน multi ที่ สาม และใน multi ที่ ห้า นะครับจะการันตี เอส เอส อาร์ หน้าตู้อย่างน้อยหนึ่งตัว เราใช้บอลแค่ สองร้อยยี่สิบ ดีบอลในการเปิดถึง step ที่ ห้า นะครับ โอ้โห ลำแข้งของนายนี่ยังทรงพลังเหมือนเดิม มาเวอร์ชั่นนี้นายก็มีพลังเตะสูงถึงเกือบ หมื่นสองพัน เลยนะครับเพื่อนๆเฮียแกก็ยังมีค่าพลังในการเลี้ยงและในการส่งที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ลำแข้งเฮียแกนี่ทรงพลังจริงๆ เฮียแกมาพร้อมกับ New Look นะครับ ปกติเฮียแกเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญและก็ความชำนาญในการเตะบนพื้นสนาม แต่มาคราวนี้เฮียแกมาพร้อมกับท่าไม้ตายระดับ S ของการเล่นบอลสูงแล้วก็วอลเล่ซึ่งมีพลังสูงถึง สี่ร้อยเก้าสิบ และพลังสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะครับ และที่น่าแปลกใจกว่านั้นนะครับ ปกติเฮียแกจะเลี้ยงลุยอย่างเดียว แต่มาคราวนี้เฮียแกมาพร้อมกับท่าชิ่งระดับ S ที่มีพลังสูงถึง สี่ร้อยสี่สิบห้า เลยนะครับ ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวนายเปลี่ยนไปเลยนะนาย โอ้โห ทีม skill ของนายนี่ power up ขึ้นมาเยอะเลยนะ ขอแค่มีผู้เล่นญี่ปุ่นสีฟ้า ห้า ตัวละครขึ้นไป พลังของผู้เล่นทุกคนจะเพิ่มสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเยอะเลยนะนาย คุณพระ นี่คือ passive skill ของนายเหรอเนี่ย เมื่อ stamina ของนายมีมากเท่าไหร่ stat ต่างๆของนายก็จะยิ่งสูงขึ้น สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นายคิดจะปิดเกมตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยใช่ไหมเนี่ยนาย โอ้พระเจ้า บอลของนายนี่ก็ธรรมดาไม่ยุ่งยาก เมื่อมีผู้เล่นสโมสรสีฟ้าสองตัวละครขึ้นไป ผู้เล่นทุกคนจะมี stat สูงขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นายนี่มาพร้อมกับสายลุกเพิ่มพลังจริงๆนะเนี่ย นายนี่มันเกิดมาเพื่อเป็นดาวซันโวโดยแท้เลยนะเนี่ย ใครขวางนายบล็อกนายไม่ได้ stat ของนายเนี่ยจะสูงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นายนี่จะยิงประตูเอาให้ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาจริงดิ ปกตินายจะใช้พื้นสนามในการเพิ่มความรุนแรงของท่าไม้ตาย แต่มาคราวนี้นายแค่ใช้บอลสูง ความรุนแรงของการใช้ท่าไม้ตายของนายจะสูงขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นี่นายจะไม่ง้อพื้นสนามแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย ชัดแล้ว นอกจากท่าบอลสูงแล้วนายยังมาพร้อมกับท่าวอลเล่ที่มีพลังทำลายสูงขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องแตะพื้นสนามเลยนะเนี่ย นี่นายโกรธอะไรกับพื้นสนามหรือเปล่าถามจริง นายนี่ก็เหลือเกินจริงๆนะ ยอมยอมฮีโน่เขาบ้างก็ได้ ฮีโน่เขาจะบล็อกนาย นายก็ไปยกเลิกการบล็อกของฮีโน่ แถมนายยังสามารถยกเลิกการบล็อกท่าไม้ตายได้ถึงสองท่าไม้ตายด้วยกัน นายนี่ไม่คิดจะยอมใครจริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนเปิดกาชา ห้า step ผมยังคงฮาเหมือนเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่านะครับ ไปลุยกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ อืมแค่ multi แรกผมก็เริ่มหาไม่ออกแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่มีชาร์จมีนกสองตัว ไปลุ้นกันครับ ไม่มีไฟด้วยนะครับเพื่อนๆ Multi แรกก็เกลือเลยนะครับเพื่อนๆแต่เราอย่าท้อครับไปต่อกันที่ multi ที่สองกันดีกว่าครับ ก็ตามที่ข้อความมันขึ้นนะครับเพื่อนๆหนักกว่า multi แรกอีกครับไม่มีนกไม่มีชาร์จไม่มีอะไรเลยนะครับโอ้ไม่มีไฟอีกโอ้โน แบบนี้ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับเกลือแน่ๆ ไปต่อกันที่ step การันตีดีกว่านะครับ step ที่สามมาลุ้นว่าผมจะได้ตัวหน้าตู้เราขุนพล juventus หรือเปล่านะครับ ไม่ต้องกลัวงานนี้ได้แน่ๆมาแน่นอนโอ้โหไฟสีสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้หน้าตู้มาครับโอ้โอ้มีแถมด้วยโอ้โหชดเชยกับสอง multi แรกสุดยอดครับ โอ้โอเคครับอเล็กซานโดเดียวปีปกติอยากได้เฮียวงะแต่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันครับ ไปต่อกันที่ multi ที่สี่ดีกว่านะครับดูว่าผมจะได้อีกหรือเปล่า โอ้นกสองตัวเหมือนเดิมไม่มีช้านนะครับ ไม่มีไฟโอ้โหทำใจแน่นอนเกลือเลยเฮ้ยแต่มีระลึกชาตินะครับเพื่อนๆอาจะมีลุ้น มาพร้อมชุดแบบนี้โอ้โหมาแน่นอนครับหน้าตู้อีกหนึ่ง อืมดาวี่นะครับผมก็แอบลุ้นว่าจะเป็นเฮียวงะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ multi ที่ห้าต้องได้ Hyuga แน่ๆแน่นอนครับเพื่อนๆ โอ้ช้างสีใหม่ครับ อ๋อเฮียวงะมาเองเลยเหรอครับเนี่ยอืมออกแน่นอน Hyuga Kojiro โอ้โหเล่นมา multi แรกแบบนี้ไม่ให้ลุ้นเลยนะครับแต่อาจจะมีซ่อนหรือแถมก็ได้เพื่อนๆเราไปดูกันต่อให้จบดีกว่าครับ ถามจริงผมอุตส่าห์บรรยายความเก่งสรรพคุณของ Hyuga Kojiro แต่ทำไมกาชามันออกทุกตัวยกเว้น Hyuga Kojiro เนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบาย skill ความสามารถค่าพลังของ Hyuga Kojiro เน้นนะครับว่า Hyuga Kojiro ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมอธิบาย Hyuga Kojiro แต่ผมเปิดกาชาได้ตัวที่ผมไม่ได้อธิบายเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมจะดีใจหรือเสียใจกับการเปิดกาชาครั้งนี้ดี รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อปลอบใจผมในการเปิดกาชาของผมครั้งนี้ด้วยนะครับ เพราะผมพลาดกับ Hyuga Kojiro ในครั้งนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน